เติ๊ดถ้ามึงแบบเจอเฟิร์นอะอยู่ไกลมากแล้วเฟิร์นสะดุดหกล้มกลิ้งไปแปดตลบหมุนเป็นลูกขนุนเลย มึงจะทำไง
จับไว้
ฮะแล้วทำไงอีก
ยกขึ้นมา
ต้องไง
แล้วก็จูบ
เอียงหัวไหม
ตลอดเวลา
คอมเคสเหรอ คอมเคสเหรอ
พี่เหว่งรักตัวไหมคะ
พี่อะครับ พี่ขับรถอยู่
เปิดคลิปนะเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปแล้วแบบจะเปิดคลิปแบบใหญ่ๆให้เฟิร์นลองเปิดคลิปไหมบอกว่าอันนี้คือคำต้องห้ามพี่ตุ๊กและเฟิร์น
สบายพี่เปิดนี่เปิดแล้ว เสียงต้องดังๆนะ
ไม่เราจะต้องทำหมอโหนี่นี่นี่ก็เยอะแล้วนะ
ต้องทำปกติให้แขกรับเชิญเปิดช่วงหลังๆปกติให้แขกรับเชิญเปิด
ผม
นี่ยอมมาเยอะแล้
จริงๆ
รู้สึกเกรงใจเลย
วจะให้เปิดอีกเหรอ
งั้นให้เฟิร์นเปิดให้เฟิร์นเปิด
เฟิร์นเปิดเปิดเฟิร์นเปิดนี่กล้องกลางต้องเสียง
กล้องกลาง
เฟิร์นต้องพูดว่าอะไร
ดังๆนี่ทำเสียงตามนี่คือคำต้องห้าม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกแขกรับเชิญด้วยนี่คือคำต้องห้ามพี่ตุ๊กและเฟิร์นนี่
นี่คือคำต้องห้ามพี่ตุ๊กและเฟิร์นค่ะ
บอกให้เป็นแขกรับเชิญที่
พิเศษ
พิเศษเพราะว่ากว่าเราจะดิวเข้ามาได้นะใช้เวลาปีหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับก็ต้องเออ
ต้องบอกว่าไม่มีแขกรับเชิญไหนที่ดิวให้มายากเท่าสองคนนี้แล้ว
ใช่แล้ว
เพราะปกติก็ก็คุยกันเสร็จแล้วก็มาใช่ไหมครับอันนี้
อันนี้ก็จะ กระบิกระเมียน
ไม่ใช่ เวอร์มากเลย
ตุ๊กไม่ตุ๊กไม่ชอบเล่นเกมเพราะตุ๊กเล่นเล่นแล้วแพ้ตุ๊กไม่ชอบแข่งขันไม่เอาไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
ไม่แล้วที่เฟิร์นมาก็คือแบบพอพี่ตุ๊กมา
ใช่ถ้าถ้าพี่ตุ๊กไม่มาเฟิร์นก็ไม่มา
อ๋อถ้าเฟิร์นไม่มาตุ๊กไม่มาจริงๆ คือถ้าถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่มาไม่ต้องมา
เป็นการเป็นการดีลที่ต้องแบบให้ตกลงสองคนอ่ะพอได้คนหนึ่งเราต้องไปบอกอีกคนเฮ้ยมานะพี่ตุ๊กมา
อ่ะก็ดีอ่ะตุ๊กอยาก
โปรโมทช่องทางก่อน
ช่องทางก่อนคุณนินชยาคุณอยากจะบอกกล้องว่าตอนนี้คุณกำลังทำโปรเจกต์อะไรครับคุณตุ๊ก
ตอนนี้ก็ทำแบรนด์ของตัวเองนะคะชื่อว่า ซีน สามารถติดตามได้ที่ ซีน ดอท ออฟฟิเชียล ที่ IG หรือ TikTok ก็ได้ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรครับ
ไม่ใช่เฮ้ยอย่าให้ข้อมูลผิดพลาดดิ
ขอโทษครับ
เฮ้ยตัดออกไหม
ไม่ตัดไม่ตัด ก็พูดที่ถูกออกไปสิมันคืออะไรนิดนึงสั้นๆอ่ะมันคืออะไร
มันมีหลายอย่างค่ะก็ลองไปตามทางช่องทางนั้นได้ก็มีแบบ supplement ดูแลผิวก็มีมีพวกสกินแคร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้น
อ่า อ่ะแล้วคุณเอ่อ
อ่ะคุณอมิตา
คุณอมิตาเฟิร์น
มีอะไรจะฝากเชิญครับ
เฟิร์นก็มีช่อง A Cup of English นะคะ ช่องทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็จะมีช่องที่เฟิร์นทำส่วนตัวกับพี่เติ๊ดด้วย เฟิร์นแอนเติ๊ดอยู่ที่ TikTok ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่ะตอนนี้นะครับเทพลีลานะครับก็ได้ออกคำต้องห้ามเป็นกล่องเสริมคำต้องห้ามนะครับหมวดจีบเธอที่บนหน้าปกเนี่ยนี่ก็จะมีนี่พี่เหว่งพี่ตุ๊กผมแล้วก็เฟิร์น อยู่ข้างบนก็เป็นกล่องเกมที่ภายในอ่ะเป็นการ์ดคำที่เกี่ยวกับการแบบเรารักใครชอบใครก็เอาอันนี้ไปเล่นกับเขาสิครับคือจะแบบเป็นคู่รักก็ได้หรือว่าที่แบบกำลังคุยอยู่หรือแม้แต่การทำความรู้จักกันก็ได้เพราะหมวดคำในเนี้ยสมมติไม่รู้จักกันเลยอ่ะมันเอาไปทำความรู้จักกันได้มากขึ้นนะครับหมวดคำนะครับทำความรู้จักกันได้จริงๆอย่างเช่นนี่เก่าเก่า
อ่า สมมติว่าเราพูดเนี่ยคำว่าเก่าเราก็บอกว่าอุ้ยเสื้อเราดูเก่าไปไหมใครจะซื้อเสื้อให้เราใหม่ดีนะ
ไปตามกันได้แล้วนะครับที่ TikTok Shop Shopee Line Official มีหมดครับไปจับจองกันได้ที่งาน Fool Me Fest ด้วยครับวันที่แปดและวันที่เก้ามิถุนายนนี้ครับ
เจอกันได้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นกันจริงๆไม่มีการยอมกันถึงแม้เขาจะเป็นภรรยาของพวกเราก็ตามนะเติ๊ดศักดิ์ศรีเราค้ำคอ
แล้ว ถูกต้องถูก
แล้วขอโทษไว้ก่อนนะครับทุกคน
ขอโทษ อ่ะเราจะใช้กล่องเสริมคำต้องห้ามจีบเธอนะครับในการเล่นวันนี้ไปลุยกันเลยครับ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร
ไม่มีอยู่จริง
ทำไมอ่ะ
พี่จะปกป้องตุ๊กเอง ตุ๊ก
หืม
ในครั้งแรกที่ตุ๊กเห็นพี่ตุ๊กประทับใจอะไรพี่เหรอบอกกันดูดิ
พี่เหว่งเป็นคนปกติที่
เป็นคน
พูดไงดีอ่ะพี่เหว่งเป็นคนพี่เหว่งเป็นคนปกติที่ฟังแล้วก็ฮ่าฮ่าได้
ต้องต้องย้ำ ต้องย้ำ
ฮ่าฮ่า ถอถอเหรอ
เฟิร์น
เฟิร์น
ค่ะ
เฟิร์นเนี่ยเวลามองเติ๊ดเนี่ยเห็นอะไรในแววตาเหรอ
มีความรักค่ะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ว่านานๆไปเห็นความรัก
โอ้แล้วตุ๊กล่ะแล้วตุ๊กล่ะที่มองเห็นพี่อ่ะ
อืม
ครั้งแรกเห็นอะไร
เห็น แววตา
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันปกติไง
เฮ้ย ไม่นะ
โอเคพี่เหว่ง
ว่าไง
ถ้าจะคบคนคนหนึ่งเนี่ยพี่เหว่งคิดว่าต้องดูอะไรก่อน
ดูที่ส่วนสูงก่อนถ้าเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะพี่ตัดทิ้งหมด
นั่นแปลว่าพี่เหว่งสเปคพี่เหว่งคือชอบผู้หญิงตัวเล็กๆเหรอคะ
เล็กไหม
พี่ใช้คำนี้ดีกว่า
เล็กไหม
พี่คบกับผู้สาวตัวไม่ยาว จิ๋วจิ๋ว
ไม่แต่อันนั้นน่ะมันคือสเปคเหรอ
ใช่สิมันคือรสนิยม ว้าวเฮ้ยชัวร์เลยคำนี้ มันคล้ายๆคำว่าเนื้อเหรอเนื้อย่างอ่ะสเต็กอ่ะ
ไม่ใช่ เติ๊ดเติ๊ดเห็นอะไรในตัวเฟิร์นบ้างบ้างมองเห็นอะไรมั่งเนี่ยตรงเนี้ยตรงหน้าเนี่ย
เฟิร์น คือ รักแรกของผมครับ
ไม่ตรงหน้าเขาสิมองเห็นอะไรภายนอกเขามองเห็นอะไรมั่ง
แววตาที่งดงามครับ
ไม่มองอย่างอื่นเหรอ
ให้มองอะไร
The number you have dialed is not available at present.
ให้มองอะไร เฮ้ยตายแล้วเหรอ
Yeah. Trendsetter, whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller.
เพื่อนถามผมว่าไม่มองอย่างอื่นมั่งเหรอ
เยี่ยมมากตุ๊กถามเร็วตอบเร็วได้ไหม
ได้ได้
คิดยังไงกับคำที่เติ๊ดพูด fake news ออกมาว่าเติ๊ดเนี่ย คือรักแรกของเฟิร์นตุ๊กคิดยังไง
นะเติ๊ดคือรักแรกของ
ผิด
The number you have dialed is not available at present.
เติ๊ดคือรักแรกของ
ผิด
Yeah. Trendsetter, whoa, league of my
เอาตายแล้วเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตุ๊กจะต่อยกูแล้ว
อ่ะตัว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 
เฟิร์น
ค่ะพี่เหว่ง
ไอ้พวกเรามันก็โตกันแล้วนะถ้ามีผู้ชายอ่ะเดินเข้ามาจีบเธอตอนเนี้ยสมมตินะเธอจะ ให้โอกาสใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาคงไม่ใช่สเปคเฟิร์นสเปคเฟิร์นคือพี่เติ๊ดคนเดียว
เพราะว่าอะไร
โอ้ เป็นไงอ่ะ
และครั้งแรกครั้งแรกที่คบกันเนี่ย
ค่ะ
ผู้ใหญ่รู้ไหม
แม่รู้ค่ะ
รู้ว่าอะไร
อืมก็รู้ว่าเฟิร์นกำลังคบอยู่คน
Da, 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 da.
อืมก็รู้ว่าเฟิร์นกำลังคบอยู่คน
When I hopped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.
โอ้ยมันยากจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เหว่งเก็บหมดเลยอ่ะ
ไม่ยาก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 
แล้วเขารู้แล้วด้วย
สเปค
พี่เหว่งรู้
พี่เหว่งรู้ได้ไงอ่ะ
ก็ ถามกันมาตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะพี่ถึงบอกว่านี่คือเนื้อหรือเปล่าเนื้อสเต็กหรือเปล่า
อ๋อไม่เห็นรู้
แล้วต้องบอกว่าอะไรวะไม่ใช่ หนึ่งสองสาม พี่ทำอะไร พี่พี่ทำอะไร พี่ทำอะไร
โอ๊ยตกใจเลย
Sexual harassment
รู้สึกยังไง บอกคุณผู้ชมไหมครับรู้สึกยังไงครับพี่เคยทำในในคอนเสิร์ตไอโอ๊ตแล้วไอเติ๊ดมันหอมพี่ พี่รู้สึกขนลุก <laughs> ตุ๊กรู้สึกยังไงตุ๊กบอกไปบอกคนดูไป
ตกใจ
ตกใจ ตกใจหรอแค่นี้หรอ
ไม่ตกใจดิ
เดี๋ยวเติ๊ดลองทำบ้างดิ เฮ้ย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 หลบเลี่ยงเฮ้ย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  อย่างนี้เรียกว่าอะไรอย่างนี้เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรแบบนี้
หอม
อ๋อ
เอางี้
ครับ
พวกเราผัดกันแบบพูดถึง
ยอดคนละหนึ่งจีบโอเคไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะถึงสิ่งดีๆนะอ่ะสมมติพี่
มา อ่ะ พี่เริ่มจากพี่เหว่ง
พี่พูดคำที่แบบจะทำให้ตกตกหลุมกับพี่สมมติเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ
อืมอืม
เธอ เธอรู้ไหม ว่าตัวเล็กสเปคฉัน
ขนลุกเลย
ไม่เขินเหรอเป็นพี่พี่เขินนะอย่างเงี้ย
ไม่
อ่ะตาตาพี่บ้างอ๋อพี่รู้สึก
ให้ให้ให้ทำให้ทำอะไรนะ
พูดไงก็ได้พี่รู้สึกเขินนะอ่ะ
พี่เหว่ง พี่เหว่งหล่อมากเลยค่ะพี่เหว่งหล่อมากเลยค่ะ
โกหกเปล่าเนี่ย
เฟิร์นคิดยังไงกับการที่พี่ตุ๊กปล่อย fake news ออกมาว่าเรียกพี่เหว่งว่าหล่อมาก
fake news อะไร
เดี๋ยวมึงโดน
เฟิร์นรู้สึกเขินแทนพี่เหว่ง
อ้าว
ก็พี่ตุ๊กเขาชมไงพี่ตุ๊กเขาชมเวลามีคนชมพี่ไม่รู้สึกดีหรอ
เบฟ
คะ
สำหรับเบฟอะสำหรับเขาอะเบฟสวยที่สุดในโลก
ค่ะ
ไม่มีใครเกิน
ขอบคุณมากถ้าเฟิร์นขอคำชมอีกหนึ่งคำพี่จะชมเฟิร์นว่าอะไร
เธอคือหัวใจของฉัน
ขอโทษนะกินกินข้าว คือคืออาหารไม่ย่อยโทษโทษขอโทษขอโทษ
พี่เหว่ง ทำไมตาแห้ง
เพราะว่าตื่นมาก็เจอตุ๊ก
ทำไม โอ้โหไปทางนั้นแล้วแล้ว พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กรู้จักกงยูไหมครับ
รู้จักกงเหว่งไหม
พี่ตุ๊กรู้จักกงยูไหมครับ
รู้จัก รู้จัก
เขาหน้าตาดีไหมครับ
หืมหืม
อือหือเลยครับ
ไม่บอกได้พูดงี้แปลว่าอะไรอือหือคืออะไร
ก็คือ
บอกได้
เขา
ยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ
เขาหล่อ
อ๋อ
อ๋อแล้วเวลาไป
แล้วแล้ว แล้วไหนไหนบอกพี่เหว่งหล่อไงพี่ตุ๊กใครคือหล่อแน่อะไรคือหล่อ
เวลาเขาเวลาเขา ไม่แล้วเวลาเวลาไปไปทำพระเนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาต้องแบบว่าเทสารใส่ลงไปเพื่อให้เกิดเป็นแบบ
คือ
เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อเฟิร์นไม่พูดหรอกค่ะ เฟิร์นรู้แล้ว
รู้
รู้อะไร
รู้ว่าอะไร
ไม่รู้ว่า
ว่าคือสารที่เทที่พี่เหว่งบอก
ทองคำเปลว
handsome
แฮนซัม บางมือ โอ้ยไม่มีใครฆ่าใครได้เลย
อ๋ออันนี้คือหมดเวลาใช่ไหม
หมดเวลาหมดเวลาอ่ะคำว่าอะไรตุ๊กที่อยู่บนหัวตุ๊ก
ไม่รู้อะ เขินเนาะ
ทำไมตอนพี่หอมตุ๊กไม่เขินเลย
แต่ว่าบอกตกใจ
ตกใจตกใจ
อ่ะตาตา
คำว่าอะไรบนหัว
หล่อ
คำว่าสวย
No เฮ้ยมันยากจังเลยอะ
ยากยากยากคำว่าเท่ ยากจริงว่ะหยอดอุ้ยคำนี้ยากยากมากยาก
ยากดิผมถามแล้วว่าทำไมตาแห้งไง
อ๋อเกือบแล้วเกือบแล้ว
ผมว่าเอ๊ะปกติเห็นชอบพูดเรื่องยาหยอดตาทั้งวันเลย
เกือบแล้ว อุ้ยยาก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  โอเคเติ๊ด
ครับ
มึงลองอธิบายชีวิตการแต่งงานของมึงมาสักอย่างดิความภาพรวมมันคือรู้สึกอะไร
ผม
ราบเรียบสดใส
ตอบไม่ได้
ทำไม
พี่ตุ๊กรู้ไหมทำไมผมตอบไม่ได้
เพราะเติ๊ดรู้แล้ว
ไม่เติ๊ดไม่รู้อย่าเพิ่งไปเฉลย ทำไมไม่กล้าตอบ
เฟิร์น อ่าถามอีกที
อ้าว
ถามอีกที
ชีวิตการแต่งงานหลังที่แต่งงานมันเป็นยังไงบ้างบอกมาสักหนึ่งอย่าง
มีแต่ความห่วงใยแล้วก็ใส่ใจ
อืม
พี่เหว่งล่ะลองถามเฟิร์นบ้าง
พี่เหรอเฟิร์น
ค่ะ
ชีวิตการแต่งงานของเฟิร์นกับตุ๊กเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวนะ
เฟิร์นกับเติ๊ดเนี่ยชื่อต่อเต่ากัน ไอ้เฟิร์นได้แบบทำไงกับเติ๊ดบ้าง มีการห่วงใยอะไรกันบ้าง
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow.
เนี่ยเอ้ยเติ๊ด
พี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กคิดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเฟิร์นดูแลหมาหรือดูแลคน
ดูแลทั้งคู่
เฟิร์นลองถามพี่ตุ๊กบ้าง
พี่ตุ๊กคะถ้าเรนนี่อยากกินขนมตอนกลางคืนแต่มันดึกมากแล้วเนี่ยประมาณตีสอง พี่ตุ๊กจะบอกเขาว่า
นอนเถอะนอนเถอะ เฮ้ยถามรู้แล้วจะถามอะไรเติ๊ด
พี่ตุ๊กครับ
เดี๋ยวนี้ให้เราถาม
อ๋อ โอเคโอเค
เติ๊ดแต่งงานมากี่ปีละ
สามปีครับ
เรารู้สึกว่าชุดแต่งงานเป็นไงมั่ง
คือเฟิร์นคือบ้านครับบ้านไม่ใช่บ้านแต่เฟิร์นคือบ้านเฟิร์นอยู่ที่ไหนก็ได้แค่ผมกลับไปที่บ้านผมก็จะ happy ครับ
ก็คือบ้านที่มีเขาคือบ้านของเติ๊ด
Yes พี่ตุ๊กครับ
ตอบได้ดีมากเลย
พี่ตุ๊กครับ
ยังไม่เข้าเรื่องนั้นเลยอ่ะ
เอายังเหรอโอเคโอเคโอเค
แล้วตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ยมีเรื่องที่แบบรู้สึกว่ามันมีความทุกข์เยอะไหม
มีทุกข์และ happy happy พี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
สมมุติว่าพี่เหว่งเนี่ยอยากจะไป อยู่ญี่ปุ่นสักเพราะเขามีเชื้อญี่ปุ่นเขาอยากจะไปลองอยู่ญี่ปุ่นสักสิบปีคนเดียว
เออ
พี่ตุ๊กจะว่าไงบ้างฮะ
ไปด้วย
คนเดียวครับเขาบอก
ไม่ได้ไม่
เขาบอกเลย
ไอ้เติ๊ดกูทำลายแม่กู ไอ้เติ๊ด
เอ้ยแต่แต่เฟิร์นน่ะเขาไม่กล้าทำร้ายพี่นะ
ให้เบฟถาม
ค่ะแล้วเวลาพี่อยู่กับเฟิร์นกับหมาที่บ้านเนี่ยมีความสุขมีมีความสนุกมีอะไรอีก
สนุกอุ่นใจระหว่างหมากับมนุษย์เฟิร์นอยากดูแลใครมากกว่ากัน
มนุษย์นี่คือพี่ปะ
ตอนนี้เติ๊ดไม่ใช่มนุษย์แล้วเป็นซากซากที่พูดได้
เขาคือมนุษย์
หมายถึง
หรือว่ามนุษย์ก็คือมนุษย์โดยทั่วไปอยากดูแลหมาหรือมนุษย์ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในมนุษย์
อยากดูแล
ตายแล้วตายแล้วออกมาลอลิงออกมาแล้ว โหดเหี้ยมอำมหิต คำว่าอะไร
สุก อ่ะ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 
อ่ะเติ๊ดเริ่มก่อน ถามคำถามทั่วไปได้เลย
ทำไมพี่เหว่งร้องไห้
ฮะ
ทำไมพี่เหว่งร้องไห้
กูซึ้งไง กูซึ้งไง
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I
อย่าบอกนะว่าซึ้ง นี่กูอุตส่าห์หนีคำอื่นไปแล้วนะ กูหนีคำอื่นมาไม่ซึ้งกูอุตส่าห์หนีแล้วเนี่ยไม่อย่ามาตามหลอกหลอนอะไรวะ
ก็เร็วเนาะ
พี่ตุ๊กค่ะเวลาอยู่บ้านกับเด็กๆแล้วก็มีพี่เหว่งอยู่เนี่ยพี่ตุ๊กรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกมีความสุข
อ๋อเพราะว่ามันแบบเวลาอยู่ด้วยกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ เติมคำในช่องว่างให้หน่อย <laughs> มัน
มันมันอ่า
นอกจากมีความสุขแล้ว
มันเป็นครอบครัว
พี่ตุ๊กครับตอนอยู่บ้านหนาวไหมครับ
แน่เรารู้แล้วค่ะ
หนาวไหม
เออเย็นเย็นอย่าพูดได้ไหม
เวลาเปิดเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยเฮ้ยหนาวหนาวต้องทำไงครับ
ปิด
ปิด ปิดอะไรครับ
ปิดรีโมท
พูดอย่างนี้อย่าถามกูเยอะ
เวฟครับ
ค่ะ
วันเกิดเขาปีนี้เขาอยากได้อะไรครับ
ที่ใส่เงิน
แล้วจะให้อะไรเพิ่มเติมอีกครับนอกจากกระเป๋าตังค์
ดอกไม้ ซื้อดอกไม้ให้ซื้อดอกไม้ให้
Don't believe me, just watch.
ซื้อเหรอ
ให้
เติ๊ดถามถามเติ๊ดถามเติ๊ดถามเติ๊ดถามอะไรก็ได้
เติ๊ด
ครับ
ในห้องนี้มีกี่คน
เจ็ดครับ
รวมทุกคนแล้วเหรอรวมพวกเราแล้วเหรอ
สิบเอ็ดมนุษย์ครับ พี่ตุ๊กรู้จักอบโอ่งไหมครับ
ไม่รู้
แล้วอบอบรู้จักไหมครับ
ไม่รู้ใคร แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญใครจะเชื่ออบคำว่าอะไรครับ
อุ่นวะ
โอ้ยเกือบถูกทำไมไม่ไม่อบอุ่นล่ะ อบอุ่นทุกอบอุ่น
ไม่ก็เติ๊ดเขาชอบบอกว่าให้ปิดแอร์หรืออะไรสักอย่าง
มันหลอกตุ๊กไง
คำว่าคนครับคน
ผิดครับ พี่เติ๊ดแม่งแต้มนำอีกแล้ว พี่ไม่ได้อยากได้คะแนนจากตุ๊กนะแต่นี่คือคำถาม
อืม
ถ้าตุ๊กทำให้พี่เสียใจมากแล้วพี่วิ่งหนีจากบ้านออกไปตุ๊กคิดว่าตุ๊กทำไง
วิ่งตาม
ไม่ง้อพี่เหรอตามทำไมอ่ะ
ก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งตามไง
ตามมาทำไมอ่ะ
ตามไปกอด
ตามมากอดเพราะอะไรอ่ะ ทำไมตุ๊กต้องวิ่งตามมากอดพี่เพราะเราสองคนมันทำไม มันทำไมมันเป็นอะไรมัน
เป็นครอบครัว
แล้วมันอบโอ่งไหม เติ๊ดถ้ามึงแบบเจอเฟิร์นอะอยู่ไกลมากแล้วเฟิร์นสะดุดหกล้มกลิ้งไปแปดตลบหมุนเป็นลูกขนุนเลย มึงจะทำไง
จับไว้
ฮะแล้วทำไงอีก
ยกขึ้นมา
ต้องไง
แล้วก็จุ๊บ
เอียงหัวไหม
ตลอดเวลา
คอมเคสเหรอ คอมเคสเหรอ
พี่เหว่งรักตัวไหมคะ
พี่อะครับ พี่ขับรถอยู่
พี่เหว่งคะเวลาพี่ตุ๊กถามอย่างนี้พี่เหว่งจะตอบอย่างนั้นตลอดเลยหรือเปล่า
บางทีนะเพราะว่าพี่ตอบตามจริงตุ๊กพี่ถามจริง
อะไร
ถ้าสมมติว่าตุ๊กอะโกรธพี่มาก
อืมอีกแล้ว
แล้วพี่ตุ๊กโกรธพี่มากซึ่งนี่บางทีก็เป็นเรื่องจริงถูกไหมล่ะอันนี้พี่ก็พูดได้เนาะ <laughs> แล้วพี่ง้อตุ๊ก ตุ๊กไม่ดีพี่พี่ต้องทำไง
ถ้าถ้าตุ๊กโกรธเหรอ
อืม
แล้วงอก็ไม่ แล้วงอก็ไม่
รักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
ร้ายพี่ตุ๊กอ่ะเลส
พี่ตุ๊กรู้แล้วนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
มันคือเกม คือเกม คะแนนเท่านั้นแหละที่เราต้องการ ความรักหาที่บ้านก็ได้ <laughs> เติ๊ด
ครับ
ถ้าเฟิร์นหยิบปืนแบกปืนไปโบกตึก <laughs> มึง คิดว่าเฟิร์นจะเลือกปืนหรือปืนบืนบือโบกตึก
ปืนครับ
ทำไมทำไมเลือกปืน
เพราะ
เพราะ
เฟิร์นชอบยิงปืน
ที่ไหนบ้างที่ชอบอะ
สนามยิงปืน
เพราะอะไรอะ
มันมันปล่อยอารมณ์
ปัง <laughs> อะไรอ่ะหมดแล้วเหรอ
เวลา
คำว่าอะไรครับพี่เติ๊ด
แบกปืนไปโบกตึกโบก ไม่รู้อะ
อ่ะคำว่าอะไรครับ
เพราะ
ไม่ถูกครับ ส่วนคำนี้คือคำว่าปล่อยเลย
ฮะ
ปล่อย เชี่ยตลอดจริงด้วย กูรู้อยู่แล้วตลอดอ่ะ
ตุ๊กตุ๊กก็นึกว่าพี่เหว่งจะรู้
รู้
รู้แล้วทำไมตอบผิดอ่ะ
ลืมมาดิตอนหลังไปเล่นอื่นเยอะ
เออเพราะพี่เหว่งรู้อยู่แวบนึง
ก็ถือเป็นฟอร์มที่ปกติ
ใช่เป็นความปกติแล้วก็เฟิร์นน่าจะเข้าใจแล้วว่าสนามจริงเป็นประมาณไหนจากที่เล่นกันสองคนแล้วก็แบบคิวผมไง
แล้วเขาหัวเราะไหม
หัวเราะหัวเราะอึกอักเลยลงคอเลยหัวเราะดังด้วยแล้วพอผมหัวเราะบ้างบอกเสียงดังเสียงดังแต่เราพอชนะนี่หัวเราะดังมาก
ตอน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 ที่ไปเล่นกับลูกที่บ้านอ่ะจินกับเรนนี่เขาก็คิวได้นะจินหัวเราะเอิกอักเลย
ใช่เดี๋ยวเรนนี่ช่วงแรกก็ร้องไห้
เขาเครียดสอนให้เขารู้จักความพ่ายแพ้เป็นแล้วเขาก็เริ่มแบบเริ่มเล่นเขาก็สนุกดีเล่นเกมนะครับไม่ได้หวังจะเอาชนะกันจริงจังหรอกครับชนะไปก็ไม่ได้อะไรอย่างที่เราเอาชนะภรรยาของพวกเราเนี่ยมันเป็นแค่ศักดิ์ศรีของเราเท่านั้นแหละครับ ไม่ได้อยากชนะ
ไม่จริงจังเลยนะ
โอเคพี่เติ๊ด
ก็ฝากพี่ตุ๊กกับเฟิร์นด้วยนะครับช่องทางตามนี้ครับแป๊บแล้วก็ฝากกล่องเสริมคำต้องห้ามนะครับหมวดจีบเธอด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา